เห็นว่ามีคลับ VV by Winona จากที่เราไม่ได้คิดว่าเรามีปัญหาแล้วก็มันไม่ใช่แล้วไอ้ที่เราไม่สนใจไม่ใส่ใจอ่ะมันไม่ได้แล้วจะไปปรึกษาคุณหมอก็อายมันตรงใจเราพอดีว่าให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ เราชอบตรงนี้แหละ เราก็เปิดอินเทอร์เน็ตอะค่ะหาข้อมูลดูแลร่างกาย เข้าไปในเฟซแล้วก็เห็นว่ามีคลับ VV by Winona ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีคลับด้วยเหรอ น่าสนใจก็เลยเข้าไปก็ให้ความรู้ที่แบบเราไม่เคยได้จากไหน เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรง บางอย่างเราไม่เคยเจอเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จะไปปรึกษาคุณหมอก็อาย แค่แบบที่บ้านสามีเราก็รู้สึกอายแล้วกับคนอื่น ยิ่งอาย แต่ถ้าอยู่ในนั้นไม่ได้เปิดเผยชื่อเราตั้งนามแฝงเล่าได้เต็มที่ไปเลย แล้วก็แชร์ได้เต็มที่ไปเลย อ่านไปเรื่อยๆ ก็น่าสนใจแล้วเข้าไปดู Facebook คุณบีให้ความรู้ที่ดีเราก็อยากลองจากที่เราไม่ได้คิดว่าเรามีปัญหาแล้วก็มันไม่ใช่แล้วไอ้ที่เราไม่สนใจไม่ใส่ใจอ่ะมันไม่ได้แล้ว Winona สบู่เขาได้รับรางวัลอะไรมามั่งแล้วมีความปลอดภัย แล้วพอเราใช้กับตัวเราเองอ่ะเรารู้แล้วว่ามันดีจริง เราชอบตรงนี้แหละมันตรงใจเราพอดีว่าให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติพี่บีเขามีอุดมการณ์อะว่าเขาทำตรงนี้ช่วยผู้หญิงเรา จุดซ่อนเร้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามันอยู่กับเราทุกคนมีจุดซ่อนเร้นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ก็ใครที่อยากช่วยใครสักคนน่ะมันก็แค่เราแชร์เรื่องของเรา มันก็เป็นการช่วยเขาแล้ว ถ้าน้องสาวเรามีปัญหาค่ะภายในของผู้หญิงอ่ะมันก็เหมือนเสีย มันสามารถที่จะลุกลามไปเป็นอย่างอื่นได้ ผู้หญิงนะคะ ที่มีปัญหาหันมาดูแลสุขภาพของน้องสาวเราเองเพื่อตัวเราเอง เราไม่ต้องไปทนนะคะยิ่งแก้เร็ว ยิ่งดีกับตัวเอง ไม่มีความกังวลทำอะไรก็มีความมั่นใจ ความสัมพันธ์ของครอบครัวมันดีขึ้น